สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า นะจ๊ะก็ก่อนอื่นก็ แนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้ว ยังไม่รู้จักเธอเป็นใครเนี่ย <laughs> นะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นอาจารย์สอนว่าด้วยวิชายิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโงเห้งโหราศาสตร์ไทยรวมถึงไพ่ออราเคิลต่างๆนะคะ และวิชาที่ฮือฮามากๆก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการคำนวณตัวเลขออกมาได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะ และอีกอันนึงก็คือวิชาสูตรหนึ่งค่ะ เป็นสูตรที่ว่าด้วยการคำนวณออกมาเนี่ย เล่นแบบคนคนตาสีตาสายยังได้ตังค์ใช้เลยเออเนาะแต่ว่ามันมีเกร็ดเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ท่านใดอยากได้ก็เข้ามาเรียนค่ะ ค่าเรียน สองพัน บาทค่ะนะคะ ก็จะได้สูตรหนึ่งนี้ไปนะคะ แล้วก็การหาดาวเด่นในวันนั้นได้ด้วยเหมือนกันเนาะนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูผลงานกันก่อนดีกว่านะว่าผลงานเป็นอย่างไร นะคะอ่าเอาเป็นดาวเอ่อทักษะพารวยแล้วกันนะคะ ทักษะพารวยค่ะงวดนี้เจ็ดเก้าตรงๆค่ะเจ็ดเก้าบนนะคะและห้าศูนย์ของธกสนะคะบนค่ะนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ส่วนรอบนี้ออกอะไรก็ตามไปดูค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ เลขดับบนค่ะนะคะ เลขดับบน นะคะ ของงวดที่แล้วเนาะงวดของเอ๊ะ งวดโอ้ยแม่หก งวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะคะงวดนี้ดับบนบนออกเจ็ดเอ่อเก้าเจ็ดเก้านะคะ เรามาดูกันว่ามีหรือไม่ตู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  ตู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 ไม่มีค่ะแสดงว่าดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะเอาอยู่อีกแล้วนะจำได้แล้วนะเออนั่นไงนะคะก็ อ่าเป็นเล็กลดต้นทุนค่ะเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคหรือลงทุนเยอะแยะมากมายเก่กองเปลืองกระตังนะคะอ่ารอบนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปดูเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะเลขดับร่างค่ะเลขดับร่างนะคะงวดนี้ออกหกหนึ่งค่ะเรามาดูกันว่าหกหนึ่งของเรามีหรือไม่ ตกตุ๊ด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 นั่นบอกเลยค่ะดับร่างของเราก็เอาอยู่เหมือนเดิมค่ะเอาอยู่ตลอดนะ <laughs> นะคะก็ขอแสดงความดีใจเนาะอย่างน้อยก็ลดต้นทุนเราไม่ต้องไปลงทุนเยอะนะคะแต่ถ้าเราอยากจะเล่นอาจารย์ห้ามไว้หกเจ็ดมาเนาะเออเออหกเจ็ดไม่มาเนาะแต่ฉันจะเล่นน่ะก็แล้วแต่ไม่ได้บังคับนะคะก็เชิญเล่นค่ะแต่แนะนำว่าเล่นน้อยหน่อยละกันนะเล่นสักใบเดียวพอไม่ต้องไปซื้อสักสิบใบไม่ต้องนะคะเปลืองกระตัง นะอ่าเนาะรอบนี้นะคะส่วนราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะรอบนี้ก็ต้องบอกคือฮาไม่แพ้ใครค่ะก็คือในรอบอ่าในไอรายอ่าในรอบของราศีกันนะคะราศีกันอาจารย์ให้เจ็ดเก้าต้องต้องนะคะไม่ทราบว่ามีใครรวยไปกับอาจารย์มั้งยกมือนะประมาณนี้เลยส่วน เลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ งวดของวันที่สิบเจ็ดมกราคมรอบนี้ดาวเด่นไม่เข้าแต่เข้าตัวกันเอ่อตัววินเนาะก็คือหกหนึ่งนั่นเองนะคะเลขไม่ไปจากไหนเราอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่ารอบนี้ต้องบอกเลยว่าเลขเขาดังจริงนะคะประมาณนั้น <coughs> นะสามตัวล่างนะคะสี่สองเก้า อีกชุดหนึ่งค่ะเก้าสามหนึ่งนะคะอีกชุดหนึ่งค่ะหนึ่งเก้าหกนะคะอีกชุดหนึ่งค่ะหกสามห้า ค่ะเนาะเข้าสามสี่สามตัวล่างสี่ชุดเลยแล้วก็สองตัวล่างก็หกหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะอ่าโอเค ขออนุญาตวางแล้วนะ รอบนี้ออกอะไรตามคลิปเลขเด็ดตาทิพย์ไปเลยเนาะนะคะสำหรับสูตรหนึ่งค่ะนะคะอ่าขออนุญาตพูดอีกเนาะนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งเต้งๆนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนตุ้งตุ้ง <laughs> นะคะประมาณนี้สูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนะคะสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่เอาอยู่ตลอดเอาอยู่ตลอดนะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็น่าสนใจอยู่นะคะแต่ว่างวดนี้ไม่สามารถโชว์ได้เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเลขหามเนาะอาจารย์ยกตัวอย่างเลขงวดนี้กันละกันชัดเจนดีนะคะงวดนี้เลขที่ออกก็คืออ่างวดนั้นมันออกศูนย์เก้าเจ็ดนะคะอาจารย์บอกว่าเด่นเจ็ดคุณไปดูล็อกเจ็ดก็เจ็ดก็เจ็ดศูนย์เก้าแบบนี้ค่ะจ้ะอ่านะประมาณนี้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะเรามาดูกันค่ะว่า มันจะ เข้าอีกไหมอ่าช่วงนี้รู้สึกว่าเลขของราศีไหนจับเงินล้านนี่เข้าบ่อยนะลองจับดูนะคะเพราะว่าอาจารย์พยายามคัดแล้วค่ะคัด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  คัด <laughs> นะคะเอาเลยค่ะต่อไปด้วยราศีเมษค่ะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า The Hermit เขาบอกว่าเจ้าชะตา Hermit ช่วงเนี้ยเขาอาจจะเป็นช่วงของการเก็บตัวไม่วุ่นวายกับใครไม่ชอบยุ่งกับใครสุงสิงกับใครเป็นช่วงของการเสาะแสวงหาความรู้หรือเป็นช่วงของการสนใจในเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือศาสนาการเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมได้ไหมได้เช่นเดียวกันเป็นช่วงของการอยู่สมถะไม่ชอบวุ่นวายกับใครนะคะประมาณนั้นเลยเรื่องของการงานก็อาจจะไปได้เรื่อยๆอยู่นะนะคะประมาณนั้น ติดขัดติดปัญหาอะไรให้ให้ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาก็จะช่วยได้เรื่องของการเงินก็เอ่อ ไม่ไม่ไม่ถึงกับหวือหวามากมายนะคะสิ่งที่อยากแนะนำคือทุกราศีอะค่ะต้องรอให้พ้นราศี ต้องรอให้พ้นเมษาไปก่อนนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเพราะว่าปีใหม่ของไทยเรานับสงกรานต์เนาะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นดังนั้นยังมีเรื่องเก่าๆที่ต้องคิดอยู่นะคะสู้ๆต่อไปค่ะกับหมายเลขหนึ่งเจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ ราศีพฤษภนะคะได้ไพ่ของคำว่า Wheel of Fortune ค่ะช่วงนี้คนราศีพฤษภเป็นชีพจรลงเท้าจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปนู่นไปนี่ได้ไหมได้เป็นช่วงของการทำบุญสุนทานได้ไหมได้เรื่องของการที่จะมีทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมได้ไหมได้ค่ะเป็นช่วงของความร่ำรวยที่คุณกำลังเดินเข้ามาหาคุณใช่ไหมใช่ค่ะอ่านะคะก็ขอให้คุณร่ำรวยร่ำรวยค่ะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะถึงแม้มีอุปสรรคเพียงเล็กน้อยก็คือมีตัวลูปิดนะคะเข้ามาคล้องอยู่แต่ทำอะไรคุณไม่ได้กับหมายเลขเจ็ดสี่ค่ะ ต่อไปค่ะราศีเมถุนนะคะได้ไพ่ของคำว่า judgment เขาบอกว่าช่วงนี้ คนราศีเมถุนขยันทำบุญนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของความท้อถอยเรื่องของสภาพกายสภาพจิตสภาพกายอาจจะรู้สึกถดถอยลงนะคะก็พูดง่ายๆเจ้ากรรมนายเวรมาแล้วเนาะ <laughs> ทำบุญค่ะแต่ถามว่าสุดท้ายผ่านได้ไหมผ่านได้แน่นอนค่ะเอากุศลเข้าแลกเอาบุญกุศลเข้าแลกแล้วทุกอย่างจะดีๆขึ้นนะคะกับหมายเลขสองสี่ค่ะขอให้โชคดีค่ะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎค่ะได้ไพ่ของคำว่าเดทให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุการเฉี่ยวชนเรื่องของเอ่อ เอ่อการสูญเสียของรักได้ไม่ได้ระวังเรื่องรถจะมีปัญหาได้ไม่ได้เนาะประมาณนั้น อ่าขยันขยันทำบุญนิดนึงเรื่องของความรักอย่าไปสนใจเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักเรื่องของคนมีเจ้าของมาวุ่นวายก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องเขาลงไม่เอา <laughs> จบไปเลยนะคะจบจบไปเลยเนาะกับหมายเลขสองแปดค่ะนะคะต่อไปค่ะ ดังด้วยนะสองแปดเนี่ยพูดเลยเนาะหาซื้อไม่ได้แล้ว <laughs> หมดตลาดเลยเนาะต่อไปค่ะ ราศีสิงห์ค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Fool ช่วงนี้ราศีสิงห์เป็นช่วงของการที่ลุยต่อสู้หรือเป็นการทำอะไรที่เสี่ยงๆได้ไม่ได้เป็นช่วงของการที่ชอบ เอ่อผจญภัยได้ไหมได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะก็จะ happy ending ดีเนาะนะคะก็อาจจะ ไม่ได้หวือหวามากมายแต่ก็ไปได้สบายๆอยู่นะคะกับหมายเลขห้าแปดค่ะนะคะเป็นเลขทะเบียนรถอาจารย์ด้วยนะประมาณนี้ต่อไปค่ะราศีกันค่ะรอบที่แล้วออกตรงๆเจ็ดเก้ารอบนี้จะเข้าหรือไม่ตามไปดูค่ะราศีกันได้ไพ่ของเขาว่า The River ช่วงนี้เรื่องของความรักอาจจะโดดเด่นนิดนึง <laughs> นะคะสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ระวังเรื่องของมือที่สามระวังรักต้องเลือกรักต้องตัดสินใจคนไหนดีเนาะสวยเลือกได้อ่ะหล่อเลือกได้นั่นเองนะคะประมาณนั้นเลยเนาะ เรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของการลงทุนเริ่มธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ๆนะคะช่วงนี้ทำอะไรคิดไตร่ตรองให้ดีๆคิดให้มากๆนะคะเพราะเงินมันหายากขึ้นทุกวัน <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของโชคลาภก็ถือว่าโดดเด่นอยู่นะคะกับหมายเลขหกเจ็ดค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะราศีตุลค่ะได้ไพ่ The The Empress ช่วงนี้ก็รู้สึกน้ำหนักขึ้นเนาะ <laughs> นะคะกินเยอะอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะนะคะก็ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆค่ะนะคะแล้วก็เอ่อ The Empress เนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงของความอุดมสมบูรณ์อยากได้อยากมีมีพร้อมเรียบร้อยนะคะประมาณเรื่องของอำนาจเรื่องของความรักถือว่าโดดเด่นมีคนรักคนเอาใจใส่ดีนะคะประมาณนั้นแต่ว่า ระวังเรื่องของสภาพจิตใจที่เอาแต่ใจตัวเองก็ได้เหมือนกันเนาะมีคนเอาใจเยอะอะเนาะนายจ๋าปิ้ง <laughs> นะคะกับหมายเลขหกสามค่ะต่อไปค่ะราศีพฤศจิกค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Temperance เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนแปลงแต่ละครั้งให้คิดและไตร่ตรองให้มากๆนะคะอย่ารีบร้อนผีผามรีบทำรีบจัดการนะคะมันอาจจะพลาดพลั้งได้เนาะปรึกษาหารือกับคนที่อยู่รอบข้างเราได้ไหมก็ได้แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นฟันธง ไปยืมเข้ามา <laughs> นะคะประมาณนั้นเลยเนาะกับหมายเลขสองเจ็ดค่ะต่อไปค่ะ ราศีธนูได้ไพ่ของคำว่า The Tower นะคะระวังช่วงนี้เรื่องของฟืนไฟเรื่องอุบัติเหตุให้ระวังให้มากๆนะคะเนี่ยก็ล้มก้นเบ้าไปแล้วหนึ่งที <laughs> เจ็บเจ็บโว้ย <laughs> นะคะประมาณนั้นนะคะก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งความไม่ได้ดั่งใจตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันระวังการถูกริดรอนอำนาจสิ่งที่เราเคยมีก็ถูกเขาเอาเปรียบได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นเนาะระวังเรื่องของอารมณ์เป็นที่ตั้งค่ะกับหมายเลขหกสามค่ะ ราศีมังกรค่ะได้ไพ่ของคำว่า High Priestess เขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมังกรก็ก็ถือว่าโอเคนะอืมเพราะว่าเป็นเป็นแม่เอ่อเป็นเรือนของแม่ธาตุด้วยนะคะก็ทำอะไรก็จะยิ่งใหญ่นะคะแต่คิดใจน้อยนะคะ คิดเยอะคิดมากมายไก่โกง <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจตัวเองอาจจะที่รักไม่ใช่ที่ ที่ ที่รักไม่ใช่ที่ใช่ไม่รักอันแน่มีหลายเรื่องอีกเนาะก็ระวังเรื่องของความรักหรือความไม่ได้ดั่งใจตัวเองรวมไปถึงเรื่องของความคิดมากน้อยอกน้อยใจนะคะแต่เรื่องของความร่ำรวยถือว่ามีเงินใช้อยู่ไม่ลำบากขัดสนนะนะคะแต่ให้ระวังเรื่องสภาพจิตใจอย่างเดียวกับหมายเลขสี่หกค่ะ ต่อไปค่ะราศีกุมนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะช่วงนี้คนราศีกุมก็มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเรื่องหนี้สินเรื่องภาระต่างๆเรื่องการถูกให้ร้ายไปสีซุบซิบนินทานะคะมันหนีไม่ได้แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคินคนเดินดินหรือจะสิ้นคำนินทาก็สู้ต่อไปทาเคชิ <laughs> นะคะกับหมายเลขแปดเจ็ดค่ะนะคะเรื่องของความรักให้เครียดนิดนึงเนาะระวังหน่อยนะคะสำหรับคนเกิดราศีมีนค่ะได้ไพ่ของคำว่า The World ช่วงนี้มีคลิปเขาเรียกว่ามีช่วงของการชีพจรรองเท้าตลอนตลอนไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะก็ดีใจด้วยค่ะนะคะเป็นช่วงของการที่ประจรรองเท้าคิดอยากทำอะไรบุกเบิกอะไรก็ประสบความสำเร็จดีนะคะกับหมายเลขหกแปดค่ะนะคะหมดไปแล้วค่ะกับสิบสองราศีราศีไหนจะจับเงินล้าน <laughs> มันจับปอบเลยเงินล้านนะคะประมาณนั้นเลยก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆค่ะนะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี พี กับอาจารย์ต่ายนะคะเพียงบูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีหนึ่งเส้น ความพิเศษของมันคือมันมีมีตัวเลขขึ้นนะคะเอาตัวเลขตัวนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหวยลาวฮานอยว่าไปเนาะนะคะหนึ่งเส้นได้ วี พี สามงวดอ่ะฮะจากสามงวดเป็นห้างวด <laughs> นะคะ แถมให้นะคะช่วงนี้แล้วก็ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็หนึ่งเส้นเนาะถ้าสามเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะพี่หยกน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนแล้วก็มีปีเสียตัวผู้ตัวเมียหมายถึงเรื่องของความสมบูรณ์ความพรั่งพร้อมนะคะเรื่องการเงินที่พรั่งพร้อมได้ไหมได้ความรักหรือความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ด้วยนะคะหนึ่งเส้นสองเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ หินถูกหวยนะคะตรงกลางตรงนี้อาจารย์เสริมด้วยหินไพไรจะทำให้คุณมีมั่งมีมีแร่เขาเรียกว่าแร่ดูดซับดูดโชคลาภดูดการเงินนะคะและปีเสียเปลี่ยนสีค่ะเป็นตัวบ่งบอกถึงเรื่องของโชคลาภเวลามีโชคลาภขึ้นมาตัวนี้มันจะเปลี่ยนสีเขาเรียกว่าสัตว์เทวะเนอะปีเสียเนี่ย เวลามีโชคลาภตัวปีเสียมันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนั่นเองนะให้เสี่ยงโชคให้หนักๆไปเลยเนาะหนึ่งเส้นนะคะทั้งหมดสามเส้นอาจจะเป็นหยกเขียวหรืออื่นๆนะคะพิมพ์เข้ามาว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้นะคะอ่าสามเส้นได้ วี พี ทั้งหมดจากเดิมสิบงวดเป็นสิบห้างวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะเอาไว้เสี่ยงโชคกันเนาะนะคะก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ค่ะนะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ หรือจะติดต่อเบอร์เก่าก็ยังได้อยู่นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก นะคะ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะนะคะต่อเข้ามาหาอาจารย์ต่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะดาวโชค แล้วก็สูตรหนึ่งหรือโหราศาสตร์ไทยได้ไหมได้หมดเลยค่ะนะคะการเรื่องของหมอดูเรื่องของการดูดวงได้ไม่ได้รวมถึงการขอดูดวงเช็คดวงจากโปรโมชั่นตอนนี้จากโปรโมชั่นอยู่ คนละห้าร้อยบาทค่ะนะคะสามารถติดต่อได้แล้วก็รวมถึงการสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ด้วยนะคะตอนนี้ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแล้วก็แถม วี พี ให้อีกสามงวดนะคะท่านใดที่สั่งตอนนี้จนถึงมกรานะคะจะแถมให้หลังจากนี้ไม่ได้แถมแล้วนะคะให้เป็นของขวัญปีใหม่ค่ะนะคะโอเคค่ะก็วันนี้อาจจะต้องสวัสดีสวีดัสสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ